มาถึงช่วงมีปัญหาเจอบูได้นะครับ วันนี้ต้องของดคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่รายการของเราจะสาธิตวิธีการ ถอดหัวคน คนถอดหัวคนครับ โดยคุณติ่งเทวดา เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ในวงการทีวีของประเทศไทยที่จะมาทำมันถามจริงเหรอปาหีมาอย่างนี้ เหมือนที่เป็นแสดง
พวกเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์อะไรพวกนั้นนะไอ้พวกนั้นนั่นปาหีแต่เนี้ยของจริง
ไอ้พวกนั้นหลอกลวง
หลอกลวง
นะครับ
มันใช้เรื่องของมุมกล้องเรื่องของ สายตาอะไรเงี้ย
นี่คือจะถอดจริง
ถอดจริง
เลย
คนถอดหัวคน
มีเวทมนต์มีอะไรอย่างงี้
มีเวทมนต์ถูกต้อง
ใช้คาถา
คาถานี้ผมได้มาจาก เมื่อ10 ปีก่อน
ที่ไหนฮะ
พระธุดงค์
อ๋อได้จากพระธุดงค์ด้วยเขามาจากไหนฮะ
ก็ไม่รู้ธุดงค์มาจากไหน
แล้วเขาอยู่ดีเขาให้วิชานี้คุณติ่งได้ไง
ก็ ให้ไป200
ครับ
ซื้อเรื่องทุนให้เขา
พูดถึงเรื่องของการถอดหัวแล้วเนี่ยก็ต้องขอย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับว่าค่อนข้างที่จะ
อันตราย
หวาดเสียวและอันตราย ต้องขึ้นคำเตือนด้วยนะครับว่าไม่ควรที่จะเลียนแบบลอกเลียนแบบแล้วก็ไปทำที่บ้าน
ครับ
การถอดหัวยังไงครับคุณสิงห์ครับ
ก็ดึงขึ้นมาดื้อ
ๆนะครับแล้วดึงหัวใครฮะ
ดึงหัวคุณบอบูนะผมมีทีมงานฮะทีมงานของผมเนี่ยก็ ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
พูดง่ายว่ามีลูกมือเหมือนเวลาไปแสดงอับดุลอะไรอย่างงี้นะ
ต้องถูกต้องคนนี้ก็ใจถึง
ครับ
แจ็คกี้
เรียกมาเลยดีกว่า
แจ็คกี้
ครับ กล้องนิดนึง
นี่ดูแล้วคล้ายๆกุมารทองเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนะ คล้ายๆนะโอ้โห
ตกลงนี่คือลูกศิษย์เอกเลย
แน่นอนครับลูกศิษย์เอกคือ
ไปไหนไปด้วย
ไปด้วยกันทุกที่ทุกเวลาเขาเป็นคนที่ เรียนรู้ได้เร็วนะฮะและมีความสามารถหลากหลายเยอะมากๆเลยครับ
ตกลงเป็นศิษย์เอกนะฮะ
ครับผม
ตกลงไอ้ตัวนี้ลกแม่ตัวเองหรือเปล่าเนี่ย ดูทำมีความสามารถพิเศษอะไรไหมฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างโชว์นิดนึง
แจ็คกี้โชว์การเคลื่อนย้ายเส้นเอ็นหน่อยเลย
เคลื่อนย้ายเส้นเอ็นนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่จะมาโชว์การเคลื่อนย้ายเส้นโอ้นี่มีการวอร์มนะครับอบอุ่นร่างกาย
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าผิดพลาดไปที่เกิดเป็นอัมพาตมานี่แย่เลย
อันนี้ต้องขอเตือนท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กๆและเยาวชนของชาตินะครับกรุณาอย่าลอกเลียนแบบและเอาไปทำตามที่บ้าน
มีเดินลมปานด้วยมีเดินลมปานด้วยนะ มีวิชา
มีเสียงเพลงไหมฮะ
มีครับ
เดี๋ยวผม
ขอเสียงเพลงให้คุณบอบูทำเสียงเพลงแล้วกัน
นะครับดูสักนิดนึงเอาละครับกล้องซูมนะครับทันรันทันทันรันทันทันรันทันตันทันรันทันทันรันทันทันรันทันตันตาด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 าตาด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 าตัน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 
โ
โอ้ย โอ้ยบ้า ซอยไม่หยุดเลยอะ
โอ้โห
ฮะ โอ้ยตัวนี้ใจมากอะ
เฮ้ย คือธาตุไฟเขาแทรกนิดหน่อย
เขาสั่งธาตุไฟเขาแทรกคือซอยไม่หยุดเลย
โหดีนะคุณระบุเมื่อกี้ที่คุณตัดธาตุไฟไปงั้นนี่แย่นะเขาเป็นไม่สบายนะหนักเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ย
ครับ โอ้โห โอ้โหตายแล้วตายแล้วโอ้โหนี่น่ากลัวมากนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวให้ถ่ายรายการเสร็จก่อน
ใจเย็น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 
เฮ้ยเสียงคล้ายกุมารทองแล้วอยากเอาอยากเอา
อ๋อคล้ายๆกันคล้ายๆเป็นญาติกันหรือเปล่าเป็นญาติ
ญาติกัน
เอาละครับท่านผู้ชมครับและนาทีนี้นะครับถัดจากนาทีนี้ต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นการนะครับสาธิตวิธีการ
โอ้
คน ถอดหัวคนนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์วงการทีวีไทยเลยทีเดียวนะครับต้องมีอุปกรณ์อะไรไหมฮะ
ก็ เอาผ้าปิดหน่อยดีกว่า
เอากันอุจจาระมันน่ากลัวนะครับ
กันอุจจาระเพราะว่าบางทีเนี่ยเลือดอะไรนี่มันนะ
เดี๋ยวทีมงานเชิญขนอุปกรณ์มาให้คุณติ่งเทวดานิดนึงนะครับโอ้นี่มีการวอร์ม
วอร์มคอก่อนวอร์มคอก่อน
อ๋อมีการวอร์มคอด้วยนะฮะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้คุณติ่งเทวดาพร้อมที่จะสาธิตวิธีการ ถอดหัวคนให้กับท่านผู้ชมเห็นนะครับเป็นครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์วงการทีวีไทยนะครับขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับครั้งสุดท้ายแล้วนะครับว่า ไม่ควรกระทำตามโดยเด็ดขาดไม่ควรลอกเลียนแบบแล้วก็ที่สำคัญครับกรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างจงหนักนะครับคุณติ่งพร้อมยังครับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นนะฮะ
เพราะว่าปกติตอนทำนี่ คนไม่ดูเยอะขนาดนี้แล้วนี่ออกทีวีด้วย
นะครับ ไหนเดี๋ยวผมเช็คนิดนึงแจ็คกี้
มาแล้ว
แต่ก็เช็คนิดนึง
นะครับ นายกชื่ออะไร เร็ว นายกปู
แล้วบอกอะไรฮะ
นายกปู
ครับถามอีกนิดนึง
ผู้นำฝ่ายค้านชื่ออะไร ยาก อีมาร์ค
มา หิวไหมหิวไหม
เฮียวอยากกินตับสด
เหมือนกุมารทองตัวนั้นเลยอ่ะ
คล้ายๆเลย
คล้ายกันอ้าวคุณติ่งพร้อมแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับจับตาดูดีๆนะครับวินาทีนี้ครับคือการถอดหัวคนเป็นครั้งแรกนะครับโดยคุณติ่งเทวดา
เดี๋ยวผมต้องมีการบริกรรมคาถานิดนึงนะ
ครับผม
เพราะว่า เป็นวิชาขั้นสูง
อันนี้คือเอาผ้าคลุมเนี่ยไม่ให้มันอุจจาระมากนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูดีๆนะครับจะถอดหัวของแจ็คกี้นะครับแจ็คกี้อับดุลออกมาแล้วครับ
อติเทอติเทอติโตอติเทเทนาอติโตอติ กืดกืดกืด
เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูดีๆเอาละครับค่อยๆขยับแล้วนะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ผมสูงขึ้นมาแล้วนะครับ สูงขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ สูงขึ้นมาแล้วนะครับ สูงขึ้นมาแล้วนะฮะ นี่โอ้โหนี่ดึงหัวมา จับหัวนิดนึงครับท่านผู้ชมครับ เท้ายังอยู่ที่เดิมนะฮะเดี๋ยวผมขอไปสูตรนิดนึง นี่นะครับมือกับเท้านี่ยังอยู่คือยังนั่งขัดสมาธิอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับแล้วดูฮะดูภาพกว้างนะครับ ดูนะฮะท่านผู้ชมครับขอภาพกว้างนิดนึง
หัวขึ้นมานี่แล้ว
หัวครับ หัวขึ้นมานี่นะฮะ ไหนแต่ทั้งตัวได้ไหมฮะจับทั้งตัวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม
อันนี้หัวจริงคุณระบุลองจับดูเห็นไหม
สุดยอดครับ โอ้โหนี่ดึงหัวขึ้นมาแล้วหัวลอยได้นะครับ
หัวลอยได้
ไหนเอากลับไปเหมือนเดิมได้ไหมฮะ โอ้ตายแล้ว
อาทิโต
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้นั่งอยู่กับที่นะครับแล้วหัวสูงขึ้นมาผมพิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเท้ายังอยู่กับพื้นนะครับแล้วใครทีได้ไหมฮะ
ถูกต้อง สูงระดับนี้ ยังอยู่กับพื้น สบายมากนะคุณระบุ
ลองดูครับ ท่านผู้ชมครับจับตาดูดีๆนะครับ
อาทิโต
โอ้โหขึ้นหัวขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้หัวขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอดครับสูงกว่านี้ได้ไหมฮะ โอ้อีกทีหนึ่งไหมฮะ โอ้อีกทีได้ไหมฮะ อีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวจะขาดแล้วจะขาดแล้วจะขาดได้แค่นี้ได้แค่นี้
ผมจะขาดแล้วฮะ อันนี้ยืดคอไม่ได้ขาดแล้วฮะ
ฮะ
นี่ยืดคอขึ้นมา
ยืดคอ
กลับไปที่เดิมก่อนอีกทีกลับไปที่เดิมอีกทีหนึ่ง โอ้ตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้โห
เจ็บนะฮะเจ็บไหมครับ
ไม่เป็นไรทำได้
เสียงโอ้ยนี่มันเหมือนจะเสร็จมากกว่านะ
เจ็บไหมฮะอย่างนี้
ผมไม่รู้นะเพราะผมเป็นคนทำนะ
ตกลงเมื่อกี้เขาตอบว่าอะไร เจ็บไหมครับ
ไม่เป็นไรครับทำได้
นะฮะเอ้า ผมยังไม่ค่อย อีกสักครั้งได้ไหม
กี่ครั้งก็ได้ครับ
กี่ครั้งก็ได้อีกทีนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือการถอดหัวนะครับยืดคอขึ้นมานะครับ
อติโตอติเจ
ตอนแรกนะครับท่านผู้ชมครับเราจะเห็นนะครับว่าอยู่แค่จังหวะแค่บั้นเอวคุณติ่งเท่านั้นเองนะครับเอาละครับขึ้นมาแล้วนะครับ
โต
ขึ้นมาแล้วโอ้โห โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อจริงๆครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น หัวคนธรรมดานะครับธรรมดาเนี่ยหัวคนก็ต้องอยู่ที่ไหล่ แต่ตรงนี้ครับขึ้นมา คาไว้ได้เลย
เกือบขาดแล้วเนี่ย
สุดยอดนะ สุดยอดจริงครับเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นอะไรที่มหัศจรรย์อย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ
นานๆถึงจะเล่นทีนะเนี่ย
อันนี้นานๆเล่นที
เพราะว่าต้องรายการพิเศษจริงๆ
แล้วธรรมดาก่อนเล่นนี่ต้องขายของก่อน
มีบ้าง
ต้องมีบ้างของที่ขายมีอะไรบ้าง
ก็มีพวกยาดมยาหม่องยาอม
นะครับแล้วมันมียาอะไรที่ทำให้คอยืดยาวอย่างนี้ได้ไหมฮะ
เร็วๆครับเมื่อยแล้วครับ
น้ำมันจิ้งเหลน
โอ้มีเมื่อยด้วย
น้ำมันจิ้งเหลน
น้ำมันจิ้งเหลนมาทา
ทาคอ
อ๋อทาคอนะฮะทาคอป้าฮะ ใช่ครับเอ้าอันนี้เมื่อยแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห สุดยอดนะฮะเอา อีกสักครั้งแล้วกัน
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง เหนื่อยไหมเหนื่อยยัง
ได้
ทนได้ครับ
อีกสักครั้งได้ไหม
ได้ครับ
อันนี้จุกของมันใช่ไหม
จุกฮะอันนี้นี่คือบริเวณศีรษะนี่จุกนี่หัว
ครับ ครับอีกสักครั้งนะครับ ดูนะครับคุณผู้ชมครับ
อติโตอติเจ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณติ่งด้วยนะครับคุณติ่งเทวดาครับโอ้โหสุดยอดครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นจริงๆนะครับผมนึกว่ามันแหมมันไม่น่าจะมีนะ
ไม่เห็นกระตาไม่เชื่อนะ
บ้านเราเทคโนโลยีตอนนี้มันก็รุ่งเรืองอ่ะมันก็เจริญทุกอย่างมันก็ก้าวหน้าไปหมดแล้วนะเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่นะครับ
ถูกต้อง ทำได้จริง
โอเคครับขอบคุณคุณติ่งเทวดามากครับที่มาโชว์ให้เราดูครับโอเคครับ
ครับ
โอ้โหครับสุดยอดนะครับนี่คืนหัวกลับคืนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกต้องฮะ
โอ้
เจ็บไหมเจ็บไหม
เมื่อยด้วยเมื่อยด้วย ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์นะครับคุณติ่งเทวดารวมถึงแจ็คกี้ลูกศิษย์เอกของเขาด้วยนะครับยังไม่จบนะครับช่วงหน้าจัดอันดับสักครู่เดียวครับ
เห็นไหมฮะไม่มีอะไร ครับ